ในโลกของฟุตบอลเรามักจะฉลองให้กับประตูที่สวยงาม การจ่ายบอลที่เหนือชั้น หรือการเข้าสกัดที่เด็ดขาด แต่มีอยู่ตำแหน่งหนึ่งครับที่ถูกพูดถึงในแง่บวกก็ต่อเมื่อพวกเขาทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และจะถูกจดจำไปตลอดกาลเมื่อพวกเขาทำผิดพลาดแค่เพียงครั้งเดียว นั่นคือตำแหน่งของผู้รักษาประตูครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ แฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้หลายคนคงได้เห็นภาพเจมส์แทฟฟอร์ดผู้รักษาประตูดาวรุ่งอนาคตไกลที่เพิ่งย้ายเข้ามาสู่ทีม จ่ายบอลพลาดง่ายๆหน้าประตูตัวเองจนนำไปสู่การเสียประตูในเกมที่แพ้ต่อสเปอร์ และนั่นทำให้ผมเกิดคำถามขึ้นมาในใจครับว่า อะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวของผู้เล่นในตำแหน่งที่โดดเดี่ยวที่สุดในสนามทำไมผู้รักษาประตูระดับโลกคนหนึ่งถึงสามารถทำพลาดในสิ่งง่ายๆได้ในพริบตา มันไม่ใช่แค่เรื่องของฝีมือครับ แต่มันคือสงครามที่มองไม่เห็นที่เกิดขึ้นในใจของพวกเขา และวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงสงครามนี้ เพื่อค้นหาความลับทางจิตใจที่แยกโกลระดับโลกออกจากคนธรรมดา ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าทำไมจิตใจถึงเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดของผู้รักษาประตู มันอาจจะสำคัญยิ่งกว่าส่วนสูง ความคล่องตัวหรือปฏิกิริยาเสียอีก ลองนึกภาพนะครับว่าคุณคือกองหน้าที่มีโอกาสยิงประตูในเกมหนึ่งห้าครั้ง คุณอาจจะยิงพลาดไปสี่ครั้ง แต่ในครั้งที่ห้าคุณยิงเข้าไปเป็นประตูชัยในนาทีสุดท้าย จบเกมคุณคือฮีโร่ความผิดพลาดก่อนหน้านั้นจะถูกลืมไปในทันที แต่สำหรับผู้รักษาประตูแล้วตลอดเกมเขาอาจจะเซฟลูกยิงยากๆได้นับครั้งไม่ถ้วน แต่ในนาทีที่ เก้าสิบ เขาพลาดรับลูกง่ายๆ ลูกเดียวเข้าประตูไปจนทีมแพ้ จบเกมเขาคือคนผิด ความยอดเยี่ยมก่อนหน้านี้แทบจะไม่มีความหมายอีกต่อไป นี่คือความกดดันมหาศาลที่ตำแหน่งนี้ต้องแบกรับ พวกเขาคือปราการด่านสุดท้าย คือคนที่มีโอกาสแก้ตัว ความผิดพลาดของพวกเขามาเห็นได้ชัดมากๆ และมันวัดผลออกมาเป็นการเสียประตู เป็นการเสียคะแนน และบางครั้งคือการเสียแชมป์ไปเลย ด้วยเหตุนี้เองครับ อีกหนึ่งสงครามที่ผู้รักษาประตูต้องเจอจึงไม่ได้เกิดขึ้นในสนามหญ้า แต่เกิดขึ้นในหัวของพวกเขาเอง แล้วอะไรล่ะคือเส้นแบ่งที่มองไม่เห็นระหว่างโกลระดับโลกและคนธรรมดา ข้อมูลจากบริษัทเก็บสถิติชั้นนำอย่างออปต้าบอกว่าแม้ผู้รักษาประตูระดับโลกอย่างเอเลซองเบเกอร์หรือเอเดซอนก็ยังมีสถิติทำความผิดพลาดที่นำไปสู่การเสียประตูเฉลี่ย หนึ่งถึงสาม ครั้งต่อฤดูกาล ใช่ครับ ขนาดดีที่สุดในโลกก็ยังผิดพลาดกันได้ ก็เพราะพวกเขาเป็นคนอย่างเราๆเนี่ยแหละที่มันพลาดกันได้เสมอ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้ก็กำลังบอกเราครับว่า ความผิดพลาดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และสิ่งที่แยกตำนานออกจากคนธรรมดา ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากความผิดพลาดต่างหาก เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดขึ้นเรามาดูตัวอย่างของการพังทางจิตใจของผู้รักษาประตูกันครับ เราอาจจะเรียกสิ่งนี้ว่า domino effect เมื่อความมั่นใจพังลงมามันก็เหมือนกับโดมิโนที่ล้มต่อๆกันจนหมด กรณีที่ชัดเจนที่สุดในยุคนี้ก็คงหนีไม่พ้นอังเดโอนาน่าในแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลแรกของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดมิโนตัวแรกเริ่มล้มลงในเกมเยือนบาเยิร์นมิวนิกครับ จังหวะที่โอนาน่าพลาดรับลูกยิงไกลที่ไม่ยากเลยของเลรอยซาเน่ลอดแขนเข้าประตูไป มันไม่ใช่แค่ความผิดพลาดที่ทำให้ทีมเสียประตูธรรมดาครับ แต่มันคือตัวจุดชนวนทุกอย่าง มันสร้างความสงสัยขึ้นในใจของเขาเอง และมันทำให้เขากลายเป็นเป้าสายตาของคนทั้งโลกมากขึ้นกว่าเดิมในทันที ความกดดันจากความผิดพลาดในครั้งนั้น มันได้สะสมและตามหลอกหลอนเขาในเกมเหย้าที่พบกับกาตาลาซารายครับ จนทำให้เขาเริ่มคิดมากในจังหวะที่ควรจะเป็นธรรมชาติที่สุด เขากลับจ่ายบอลพลาดง่ายๆจนทีมเสียจุดโทษ และเพื่อนร่วมทีมอย่างคาเซมิโร่ต้องโดนใบแดง และแล้วโดมิโนก็ล้มลงอย่างสมบูรณ์ในเกมกลับไปเยือนกาลาตาซาราย ที่นั่นคือจุดจบความมั่นใจของโอนาน่า เขาพลาดรับลูกฟรีคิกของอาเคมซีเยกถึงสองครั้งสองคราในลักษณะที่แบบไม่น่าเชื่อ ทั้งการยืนตำแหน่งผิดและการรับบอลง่ายๆกระฉอกเข้าประตู มันคือภาพของผู้รักษาประตูที่สูญเสียความเชื่อมั่นในร่างกายและจิตใจของตัวเองไปโดยสิ้นเชิง อีกหนึ่งกรณีคลาสสิกที่ทุกคนจำกันได้ดีก็คือคาริอุสในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบแปด นั่นคือการพังทลายทางจิตใจที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันในเกมเดียว ความผิดพลาดลูกแรกจากการขว้างบอลไปติดขาเบนเซม่า มันไม่ใช่แค่การเสียประตูครับ แต่มันคือการทำลายความมั่นใจของเขาไปจนหมด เราจะเห็นได้จากแววตาของคาริอุสเลยว่าเขาสูญเสียความมั่นใจไปแล้ว และเมื่อแกเรตเบลยิงไกลเข้ามาในลูกที่สาม มันไม่ใช่ร่างกายของคาริอุสที่ไม่ตอบสนอง แต่มันเป็นจิตใจของเขาต่างหากที่มันพังไปตั้งแต่จังหวะแรกแล้ว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ เมื่อโดมิโนตัวแรกได้ล้มลง มันก็ยากเหลือเกินที่จะหยุดยั้งการล้มตัวต่อไปของโดมิโนได้ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นล่ะผู้รักษาประตูระดับตำนานพวกเขาทำได้อย่างไร พวกเขาทำอย่างไรเมื่อเกิดการผิดพลาด ความลับที่เรากำลังพูดถึงอยู่ก็คือการรีเซ็ตทางใจครับ ใช่แล้วครับ ความลับมันก็เรียบง่ายแค่นี้เอง มันไม่ใช่การไม่เคยล้ม แต่มันคือความเร็วในการยืนขึ้นมาใหม่ มันไม่ใช่การไม่เคยพลาด แต่มันคือความเร็วในการลืมความผิดพลาดต่างหาก การรีเซ็ตคือความสามารถในการล้างความผิดพลาดหรือความสำเร็จที่เพิ่งเกิดขึ้นมา และกลับมาโฟกัสกับปัจจุบัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเสี้ยววินาที ผู้รักษาประตูจะทำมันจนเป็นทักษะและเป็นสัญชาตญาณครับ แน่นอนครับว่าพวกเขาไม่ได้เกิดขึ้นมาพร้อมกับมัน แต่พวกเขาฝึกฝน มันคือโปรแกรมการฝึกซ้อมทางจิตใจที่เข้มข้น ไม่ต่างจากการเข้ายิมเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ ก่อนเกมเริ่มพวกเขาจะหลับตาลงและเริ่มนึกภาพในหัว พวกเขาไม่ได้จินตนาการแค่ภาพการเซฟสวยๆแต่ที่สำคัญกว่านั้น พวกเขานึกภาพว่าถ้าเสียประตูล่ะจะทำยังไง พวกเขาซ้อมรับมือกับความผิดพลาดในจินตนาการ เพื่อให้เมื่อมันเกิดขึ้นจริง มันจะไม่ใช่เรื่องใหม่อีกต่อไป และเมื่อก้าวลงสู่สนามจริง การฝึกฝนนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงที่อยู่ในหัว ในจังหวะที่เกมกำลังกดดัน แทนที่จะปล่อยให้ความคิดลบๆเข้ามาครอบงำ แต่จะใช้คำพูดกระตุ้นสั้นๆ ตะโกนบอกตัวเองในใจ เช่น มองบอล สั่งการ แข็งแกร่งไว้ เพื่อดึงสติและสมาธิกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และทั้งหมดนี้ก็ถูกผูกไว้ด้วยกิจวัตรที่เป็นส่วนช่วยในการทำสมาธิ ภาพที่เราเห็นผู้รักษาประตูแตะเสาทั้งสองข้าง วางผ้าที่เดิม หรือขยับถุงมือในท่าเดิมๆ สิ่งเหล่านั้นคือการทำสมาธิที่ช่วยดึงสู่ภาวะปกติ กลับสู่โลกที่ควบคุมได้ท่ามกลางความวุ่นวายในสนาม และบทพิสูจน์ที่ดีที่สุดของพลังแห่งการรีเซ็ตก็คือเรื่องราวการกลับมาของผู้รักษาประตูระดับโลกครับ บางครั้งการรีเซ็ตที่ดีที่สุดก็เกิดขึ้นและจบลงภายในเวลาแค่ไม่กี่นาทีครับต้องย้อนกลับไปในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ในปี สองพันหก เกมแห่งศักดิ์ศรีระหว่างอาร์เซนอลกับสเปอร์ เยเลมันผู้รักษาประตูของปืนใหญ่อาร์เซนอลตัดสินใจพุ่งพรวดออกมาจากเส้นและดันลวดล็อบบี้คีนกองหน้าของสเปอร์ล้มลงในเขตโทษมันคือความผิดพลาดของเยเลมันที่ทำให้สเปอร์ได้จุดโทษแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้และในจังหวะต่อมาล็อบบี้คีนคนเดิมลุกขึ้นมารับหน้าที่สังหารจุดโทษและเลมันก็ลบความผิดพลาดที่เพิ่งเกิดขึ้นออกจากหัวและปัดลูกจุดโทษนั้นได้อย่างเหลือเชื่อเขาเปลี่ยนจากผู้ร้ายเป็นวีรบุรุษได้ในชั่วพริบตาและนี่แหละครับคือการรีเซ็ตที่เกิดขึ้นแบบทันทีทันใดแต่ในบางครั้งการรีเซ็ตก็ต้องใช้เวลาและความอดทนที่ยาวนานกว่านั้นครับเช่นกรณีของดาวิด เดเคอาเขาถูกกดดันจากการเข้ามาเป็นตัวแทนของเอ็ดวิน วันเดอร์ซาร์จนเสียความมั่นใจไปในช่วงแรกภาพของ เดเคอา ทำความผิดพลาดออกมาตัดบอลจั่วลมบ้างก็มีให้เห็นอยู่เสมอจนถูกตราหน้าว่าล้มเหลวในฤดูกาลแรกกับแมนยูไนเต็ดแต่เขาก็กลับไปฝึกฝนทั้งร่างกายและจิตใจพาตัวเองออกจากคำวิจารณ์และกลับมาผงาดเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกและเป็นหนึ่งในตำนานของแมนยูไนเต็ดได้ อีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีเลยก็คือปีเตอร์เช็คครับเขารีเซ็ตตัวเองจากการบาดเจ็บกะโหลกร้าวแล้วก็ยังกลับมาพร้อมกับความกล้าหาญและความมั่นใจที่เต็มเปี่ยมจนคว้าแชมป์ยุโรปได้สำเร็จกับเชลซีนี่แหละครับคือสิ่งที่แยกพวกเขาออกจากคนธรรมดาไม่ใช่การไม่เคยพลาดแต่คือการกลับมาหลังจากความผิดพลาดต่างหากท้ายที่สุดแล้วความลับที่แท้จริงที่แยกโกลระดับโลกออกจากคนธรรมดาไม่ใช่พรสวรรค์ในการเซฟแต่คือทักษะในการรีเซ็ตจิตใจที่ฝึกฝนมาอย่างหนักจนมันแข็งแกร่งไม่ต่างจากกล้ามเนื้อการเรียนรู้ที่จะยอมรับความผิดพลาดและที่สำคัญที่สุดคือเรียนรู้ที่จะปล่อยมันไปเพื่อเตรียมพร้อมกับจังหวะต่อไปซึ่งอาจจะเป็นจังหวะที่สำคัญที่สุดในเกมก็ได้แล้วสำหรับคุณล่ะครับใครคือผู้รักษาประตูที่มีจิตใจแข็งแกร่งที่สุดคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับดูบอลให้สนุกดูบอลเป็นเรื่องสวัสดีครับ